วันนี้นะครับเราเตรียมอุปกรณ์มาเราจะมาบอกเลยว่ามาถล่มทลายสวนสจหรือนาสจนั่นเองเราก็จะจัดแหเลยนะครับผมเราจะลงมั่วหน้าดางเลยนะครับวันนี้
เอา จะเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหมนะ
โอ้ดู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 
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่นา
กูจะรู้เขาไหมเหี้ย
ไอหัวแดงนะครับผมหรือสจนัมวันนะทุกคนวันนี้นะครับ เราก็มาครบทีมเลยนะครับ ผมเนี่ยช่างวิทย์
สวัสดีครับ
ติดตามช่องช่างวิทย์ด้วยนะช่างวิทย์รามอินทราจิ๊กจิ๊ก
วิทย์ลามินทราครับ
อ๋อโอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่ครบชุดนะครับพี่ฟางก็อยู่นะครับทุกคนแล้วทีนี้วันนี้นะครับเราเตรียมอุปกรณ์มาเราจะมาบอกเลยว่ามาถล่มทลายสวนสจหรือนาสจนั่นเองนี่แหละแหเราจะหว่านเอาให้หมดปลาเราจะเอาขึ้นให้หมดเราวันนี้เรากะว่าเราจะเอาปลาทั้งหมดนะสจไปขายตลาด
ใช่ เพราะว่าเราเอาเงินไปบริจาคให้กับคนยากไร้
เออเราจะเอาปลาไปขายตลาดเราจะขายตันละยี่สิบนะครับผมเพราะว่า
แต่ถ้าสมมติว่าขายได้ก็ได้ ถ้าขายไม่ได้ก็ยากไร้ต่อไป <laughs> เพราะพวกเราก็ลำบาก
ไปทุกคนเดี๋ยวเราลงไปที่ท่าน้ำกันเลยดีกว่าวันนี้มึงจะเล่นน้ำไหมมึงหว่านแหเป็นปะ
ใช่ กูมีต้นกัญชาด้วยนะ
มึงหว่านแหเป็นปะ
มีกูมีต้นกระท่อมด้วย
หว่านเป็นปะ
ไม่เป็นเดี๋ยวทำให้ดู
โอเค
ได้
ไปทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาตกปลาก่อนนะครับคือเราจะเอาปลาช่อนขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วก็ถ้าปลาช่อนมันไม่กินเราก็จะจัดแหเลยนะครับผมเราจะลงมั่วหน้าดางเลยนะครับวันนี้ ไปดูดิ
มันเป็นไรอ่ะ
เราจะตกหรือเปล่าช่างวิทย์ตกได้นะเอาคันนี้ผมก็ได้นะโอ้โหช่างดูดิครับช่างวิทย์เขาจะแบบว่าเขาจะเอาแหอย่างเดียวเลยทุกคน
แต่ตอนนี้ฝนลงเม็ดละ
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าปลามันจะอยู่ที่ไหนนะเพราะว่า เราก็ไม่ได้มานานแล้วตอนนี้น้ำมันก็ขึ้นแล้วด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะตียัดเข้าไปในป่าเลย ไม้นี้เราจะเอาปลานะครับทุกคน
เหรออายเหรอลูก
ดูดิ
หนูหนูไม่เคยเป็นนะแบบเนี้ย
เฮ้ยปลาช่อนหายไปไหนหมดวะทุกคนสจสจเรียกปลาดิ
มอ
มา มามา
มามามากูจัดเองดอกเดียว เดี๋ยวกูโชว์สเต็ป
เดี๋ยวกูขอดอกนี้อ่ะ เดี๋ยวกูตีดอกนี้เอาตัวหนึ่งก่อน
วันนั้นตีอยู่ประมาณครึ่งวันนะไม่ได้เฮียอะไรเลย
โอ้ยก็สิอายเป็นไม่เห็นอย่าง
มามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะไปมัดเบ็ดต่อให้ช่างวิทย์นะครับแล้วทุกคน
มึงแม่งกาก
เอา
ก็
เกิน
หมดกัด
ให้สจเป็นคนจัดการจะจัดจัดกบให้ก่อนอ่ะ
ขนมขนม
ไป
ขนมเห็นไหม
ทุกคนก็เดี๋ยวคุยกับสจต่อเลย
โลกที่ยัง โลกเนี้ยใหม่โอ้
นี่นี่อะมากินขนมเร็ว
เล่นอยู่เป็นชั่วโมงเลยได้เนี่ย
เอากลบ
ดอกเดียว รู้เรื่อง
ลงไปเก็บเบ็ด
เชื่อใจกันปะล่ะ
เชื่อใจครับ
ติดแล้วติดแล้ว
ติดยัง
ติดดัง ฝนตกแท้เพื่อน
เรียบร้อยบ่เหลือหรอก นี่หวานเดียวก็ได้ ทุกคนก็ดูสเต็ปสจตกปลานะครับทุกคนดูวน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 ไปนะฮะ เออ
ระดับกูแล้ว
วันนี้จะได้ปลาป่ะ
ได้
โอเครอกินปลาสจนะถ้าได้ปลาแล้วบอกเลยว่าทุกคนกูกินแล้วกูกินนั้นเก็บอะ อะไร
ยังไงนะ
กินทั้งเก็บ
เก็บอะไร
เก็บปลา กินกับกูป่ะ
กินทั้งเกตตี้เอสอาร์
ใช่
กินทั้งอีเต๋าอ่ะไอสัตว์
น้องเน่เน่อ่ะ
เน่แม่มึงอ่ะ
อย่านะกูจำมันไม่ได้เสียนะอยู่นมโต
ใคร ใครวะพี่แบงค์
อีเด็กที่มึงเรียกขึ้นไปอ่ะ
ใช่แล้ว
เอาเรื่องจริงมาพูดกันหมดอ่ะกูบอกเลย
มันเรื่องเล่นรู้
อ้าวเว้ย
เฮ้ยคนคนไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะครับ
ติดแล้ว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 
โอเคนะทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวก็เดี๋ยวตัดปลาไปซ้อนได้ปลาเลยดีกว่านะทุกคนไป เขาจะเล่นน้ำกันแล้วทุกคน ตอนนี้แบบว่า
แล้ว
บรรยากาศแบบว่าฝนมันจะตกไง
ยังขึ้นมาล่อตามากเลย โคนเสาต้นนั้นนะครับ
เอาข้างโคนเสาเนี่ยนะ
ใช่ครับว่ายอ้อมเสาอยู่เลย
ตัวเล็กตรงเนี้ย
มันไม่ใหญ่ใช่ไหมตรงเนี้ย
ตัวแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวแค่เนี้ย
ไปเอาเรือไหม
มันมีตัวใหญ่อยู่
แล้วเราไปลอยเรือกลางน้ำกัน
ไปลอยกลางน้ำ
เออก็ไปตกปลากลางน้ำไงนั่งแบบชิวๆครับ เขาอะไรนะ
เรากินเบิร์ดแล้วเรากินก้อยปลาแค่แค่มดแดงคุณ
ก้อยปลาไม่ต้องถามเรากิน
ไปหรือเปล่า
หายหมดแล้ว
โอ้ยนี่ไม้ไผ่อยู่เนี่ย
ไม่ทันกลางน้ำเนี่ยเอาให้หัวแดงๆลงเลย
โดดหนีเลย เดี๋ยวไม้ไผ่ให้
ถ่ายออกให้ทันถ่ายออกให้ทัน
มันจมเลยขนาดน้ำมันเขาเลี้ย
มาอยู่ร่วมกันแม่งเลือดอยู่ขวบแล้ว
ใต้น้ำใส่ไปเดี๋ยวลงข้าวซะ
เทพแม่น้ำครับผมแบบว่าเทพ
พี่แบงค์ ทำเป็นไหมอ่ะ จริงเหรอไหนทำให้ดูดิ ผู้ว่าซีดแห เอา จะเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหมนะ
<laughs>
โอ้ทีมกล้วยมาซะ
ไปคว่ำไปคว่ำเรือพี่แบงค์นะครับ
เออ
นาฬิกากันน้ำเปล่า นาฬิกากันน้ำเปล่า
เฮ้ยไม่กัน
จีช็อกแท้ เดี๋ยวได้ช็อก
เดี๋ยวจะเอาสจลงน้ำอ่ะ ไม่ไหนจัง โอ้
โอ้ดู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 
บัมดู นะ
นี่นะครับทุกคนก็แบบว่าสจเขาก็โคตรแอคอะครับผม
น้ำลึกไหมน้ำลึกไหม น้ำลึกไหม
ลึกมาก
น้ำลึกน้ำลึกน้ำลึก น้ำลึกน้ำลึก
คว่ำอีกด้วยนะ
น้ำลึกน้ำลึก สู้สู้ เอากูแน่ น้ำลึกน้ำลึก
ปล่อยมันไปนั่นแหละสู อุ้ยอุ้ยอุ้ยช้างปลาคอ มาจับถึงปลาคอหรือยังเนี่ย
ดุกกูดุกกู ปลาดุกปลาดุกดุกกู
ปลาดุก
โอ้ โอ้ บัดได้เป็นเพิ่นมานอนอยากมาเบิ่งอ่ะ บัดได้เป็นเพิ่นมานอนอยากมาเบิ่งอ่ะ เดี๋ยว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 
แม่ครับดังไฟเลยครับ
ใส่เลยนี่ โอ้ย ซ้ำนิ้วก้อยนี่เว้ย
เอออยู่ตรงใจเลย
เป็นแบบอิ่มเนาะ
ใส่ใส่น้ำใส่ผักหลาย นี่นะครับคุณดู ลงเรือก็แล้ว หว่านแหก็แล้ว สุดท้ายแล้วต้องเป็นคันเบ็ดไม้ไผ่แบบนี้ นี่ได้ตัว ปลาหมอยักษ์ เป็นไงโคตรใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนของครอบครัวของเรานะครับผมก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ยักษ์ด้วย และก็อย่าลืมแอปไปเล่นเกมนะทุกคนนะเออจะได้แบบมีแบบว่ามีงงมีเงินใช้แบบชิวๆแบบพี่ยักษ์แบบนี้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะพวกมันจะฆ่ากันแล้วทุกคนก็ปล่อยให้มันฆ่ากันไปนะฮะทุกคนครับก็วันนี้ก็อย่าลืมตาม Facebook พี่ยักษ์ด้วยวีรศักดิ์ ตุ้มผลา และก็ช่อง YouTube ด้วยนะทุกคนนะ โน่ช่างบิดเขาใส่ดางทุกคน เอาดางมาใส่ดางไล่ปลาออกข้างนอกเพื่อให้แบบว่าปลาไปชนดาง
อ๋อไล่ปลาลง
ก็อยากให้พี่ยักษ์ทำคลิปอะไรในคลิปหน้า ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคนนะ เออวันนี้บอกเลยว่า see you again ไปแล้วตกปลาก่อนก่อน บ๊ายบาย